COVID-19 ไอมีอาการเหนื่อยยาต้านไวรัสแผลเป็นต่างๆอยู่ในเนื้อปอดรักษาทันท่วงทีไหมแล้วก็พื้นฐานของร่างกายเป็นยังไง ลักษณะเฉพาะของคนไข้ที่เป็นโควิดเนี่ยคือว่าปอดอักเสบที่เกิดขึ้นเนี่ยมักจะเป็นนะฮะมากกว่า 1ตำแหน่งมักจะเป็น 3-4 ตำแหน่งแล้วไม่อยู่เฉพาะปอดข้างเดียวมักจะเป็นที่ปอดทั้งสองข้าง แล้วทำให้เกิดการอักเสบของปอด ถ้าในระยะตรงนี้เนี่ยการรักษาได้ทันท่วงทีเนี่ย ได้ทั้งยาต้านไวรัสได้ยาพวกสเตียรอยด์นะครับและได้ยาอื่นๆรักษาเนี่ยในเวลาที่ทันท่วงทีปอดก็จะค่อยๆฟื้นกลับไปจะมีอยู่แค่ประมาณ 10% ที่จะรุนแรงต่อไปเป็นปอดอักเสบอย่างรุนแรง แล้วก็จะมีเพียงแค่ 1% เท่านั้นฮะที่จะถึงขั้นถึงกับเสียชีวิตได้แต่เมื่อหายดีแล้วเนี่ยปอดกลับมาแล้วเนี่ยนะครับก็มักจะทิ้งรอยโรคเอาไว้นะครับเป็นพวกแผลเป็นต่างๆอยู่ในเนื้อปอดนะครับซึ่งเราถือว่าทำลายปอดไหมมันเป็นปฏิกิริยาของร่างกายจากการที่เกิดการอักเสบของปอดซึ่งขึ้นอยู่ว่าคนคนนั้นเนี่ยรับเชื้อไปเนี่ยรักษาทันท่วงทีไหมปริมาณเชื้อมากน้อยแค่ไหนแล้วก็พื้นฐานของร่างกายเป็นยังไง ในช่วงแรกๆของการหายจากโควิดเนี่ยสิ่งที่เรามักจะเจอคือว่าคนไข้เนี่ยในบางรายการอักเสบของร่างกายอย่างรุนแรงเนี่ยมันจะมีผลทำให้เกิดเป็นพังผืดหรือว่ามีการเป็นฝ้าขาวในเอ็กซเรย์ปอดของคนไข้ยังค้างอยู่แต่เป็นปริมาณไม่เยอะมาก กับอันที่2เลยเนี่ยในการติดเชื้อไวรัสพวกนี้เวลาเราฟื้นขึ้นมาแล้วเนี่ย ในบางเคสหรือว่าคนไข้บางรายเนี่ยเขาจะรู้สึกเลยว่าร่างกายเนี่ยไม่สดชื่นไม่แข็งแรงไม่กระปรี้กระเปร่า มีอยู่ประมาณ 2-3 ขั้นตอนขั้นตอนที่1เราเรียกว่าการฝึกหายใจจริงๆแล้วโดยทั่วไปการฝึกหายใจก็คือแค่ หายใจเข้าทางจมูกเนี่ยครับแล้ว control ลมหายใจที่ออกทางปากเนี่ยให้ออกมาช้าๆบางคนบอกให้ทำพูดเหมือนคำว่าอู ยาวๆขับลมหายใจออกไปช้าๆจนกระทั่งหมดปอดแล้วก็เข้าใหม่แล้วก็เข้าให้เต็มปอดแล้วก็ออกช้าๆเหมือนการยืดหยุ่นของหนังสติ๊กเนี่ยคือยืดแล้วก็ถ่างเอาไว้แล้วค่อยปล่อยให้มันค่อยๆลงมาหดลงมาเพราะอะไรฮะเราพบว่าพังผืดพวกนี้เนี่ย เวลาเกิดขึ้นเนี่ยมันทำให้เนื้อปอดมีความแข็ง แล้วการที่จะยืดแล้วก็หดกลับมาพวกนี้เนี่ยต้องออกแรงในการหายใจ พังผืดที่มันแข็งเนี่ยพอขยับบ่อยๆเนี่ยทำให้เนื้อพังผืดส่วนนั้นเนี่ยมีการยืดหยุ่นแล้วก็ทำให้ elasticity หรือการยืดหยุ่นของเนื้อปอดพวกนี้ค่อยๆกลับมา อันนี้คือขั้นตอนการฝึกหายใจ2เนี่ยอันหนึ่งที่เรามักจะเรียกว่าการบริหารปอดอันนี้เขาเรียกว่าเป็นกลยุทธ์อันหนึ่ง คือโดยเครื่องมือของแพทย์เนี่ยเราจะมีเครื่องมือชิ้นนึงเรียกว่าไตรโฟซึ่งเราก็มักจะให้คนไข้เนี่ยดูดไอ้ลูกปิงปองเนี่ยซึ่งมันจะเป็นกระบอกแล้วก็มีลูกปิงปองอยู่3ลูก ลูกที่1เนี่ยลูกที่2แล้วก็ลูกที่3ซึ่งขึ้นอยู่กับปริมาณลมที่สูดเข้าคนไข้เนี่ยสามารถดูดให้ลูกที่3ขึ้นได้เนี่ยให้ปอดขยายเต็มที่ปุ๊บเนี่ยก็เหมือนการยืดหยุ่นของเนื้อปอดซึ่งก็ถือว่าเป็นเทคนิคในการบริหารปอดแบบหนึ่งสุดท้ายเลยเนี่ยในเหมือนที่ผมบอกเวลาฟื้นจากโควิดเนี่ย เราจะแบ่งเป็น2ช่วงช่วงแรกแล้วก็ช่วงท้าย ไอ้ช่วงแรกในการฝึกหายใจหรือ breathing exercise กับช่วง 2 การบริหารปอดจำเป็นในช่วงแรกหลังการฟื้นตัว ทั้งนี้ทั้งนั้นส่วนใหญ่แล้วเนี่ยร่างกายจะมีการฟื้นฟูด้วยตัวเขาเองละปอดอาจจะเริ่มฟื้นละการออกกำลังกายต่างๆก็ยังต้องจำเป็น ต้องมีการออกกำลังกาย มีการลุกเดิน มีการเคลื่อนไหวอยู่เรื่อยๆ ก็สามารถที่จะฟื้นฟูให้ร่างกายเนี่ยกลับมาเป็นปกติได้